มันเป็นโอกาสดีลูกศิษย์ ของพระพุทธเจ้านะ อยู่ฝั่ง มหายานมาเถรวาทการเดียวกันนะ เดียวกัน เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะ มหายานะก็เป็นชื่อเถรวาทก็เป็นชื่อ เป็นชื่อ ถ้าเห็นความว่างแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เป็นความว่าง แล้วมนุษย์ก็มีรูปสมมุติมนุษย์ สัตว์ก็มีรูปสมมุติของสัตว์ เทวดาก็มีรูปสมมุติของเทวดา พรหมก็มีรูปสมมุติของพรหม ถ้าเป็นความว่างแล้วก็ไม่มีอะไร ใช่ไหมบางคนก็เห็นรูปพระพุทธเจ้า นิมิตเห็นพระพุทธเจ้าเห็นองค์พระโพธิสัตว์ นะคนเอเชียก็อาจจะเห็นอีกรูปหนึ่ง คนญี่ปุ่นก็เห็นอีกรูปหนึ่ง คนเมืองจีน อเมริกาสหรัฐคนทิเบตอีกรูปหนึ่ง ก็เป็นรูปที่ สื่อสารสมมติเท่านั้นแหละ นะสื่อสารสมมติให้เข้าใจ ว่าเป็นใครเป็นยังไง แต่ว่าถ้าผู้ที่ใจ ไม่ยึดถืออะไรแล้วก็ว่างแล้วนั่นเป็นความว่างแล้ว เหมือนจิตเนี่ยจิตถ้าเกิดเป็นจิตเนี่ยมันว่าง นะ จิตว่าง ก็คือไม่มีกิเลส แต่ว่า กิเลสไม่มี แต่ จิตนี่มันว่างอยู่ มันมีความว่างอยู่
Difficulty.
นิพพานก็คือความว่างนั่นแหละนะ นิพพานคือความว่าง แต่ว่า จิตก็ว่างถึงว่า ถึงกับ เข้านิพพานได้ แต่ว่าผู้ที่เข้านิพพานไม่มีตัวเราตัวเขาเข้านิพพาน คือใจที่ว่างนั่นเองนิพพาน อย่างนั้นก็ปฏิบัติในฝ่าย ของเราในฝ่ายไหนก็ตามถ้า พิจารณาแล้วปฏิบัติอยู่ในความว่างแล้วก็เหมือนกัน เหมือนกันจะเป็นมหายาน จะเป็นเถรวาทเป็นชื่อ ถ้าภาวนาอยู่ในความว่างแล้วก็เหมือนกัน แต่ความว่าง อันหนึ่งก็คือความเป็นพุทธะหรือปรารถนา ความว่างด้วย และปรารถนาช่วยสัตว์โลกด้วยแล้วก็ทำความว่างไปด้วย แล้วก็เรียกว่าเป็นพุทธะและพระพุทธเจ้า แล้วก็สอนให้คนอื่นปฏิบัติตาม ผู้ที่ปฏิบัติตามนั้นก็เรียกว่าเกิดความว่างในใจด้วยแต่รู้พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าสาวกเท่านั้น คงจะเข้าใจแล้วเนาะพูดกันอยู่หลายวันความว่างนะ คงจะเข้าใจแล้วล่ะ
มีคำถามไหมคำถาม
ก็ไม่มีบ้างไง คำถาม
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ ทุกอย่างก็มีเป็นความว่างจะมีสมมติด้วยเขาขยายความ
ก็ทุกอย่างเป็นสมมติไง ร่างกายคนเรานี่ก็เป็นสมมติ ไม่มีชื่อ ก็มาตั้งชื่อขึ้นมาอีก นะก็ให้รู้จักกันเท่านั้น ก็จะรู้จักกันว่าเป็นใครยังไงเป็นสมมติ คนเป็นสมมติสัตว์เป็นสมมติขึ้นมานะเป็นรูปสมมติ เทวดาก็เป็นรูปสมมติของเทวดา พรหมก็เป็นรูปสมมติของพรหมก็เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน นะไม่แน่นอนไปเป็นตัวเป็นตนแน่นอนไม่ได้ แต่เรารู้จักกันรู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความว่าง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่นแหละ ให้จิตเห็นทุกอย่างเป็นความว่างอย่างนี้ก็ จิตก็จะหลุดพ้นได้ จากความยึดถือ
ถามว่าที่เรา ศึกษาที่นี้การปฏิบัติพิจารณากายหรือ สติปัฏฐานพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา มีไฟสมถะวิปัสสนา แล้วเมื่อวานที่พูดถึงการปฏิบัติแบบ ระลึกถึงพระโพธิสัตว์ มันตรา บริกรรม จะได้เจริญสมถะวิปัสสนาด้วย เราจะปฏิบัติสองอย่างนี้ด้วยกันอย่างไร
อันนี้เราถ้าเราต้องการ พ้นทุกข์ เราต้องการพ้นทุกข์เลยเนี่ย เราปฏิบัติในสติปัฏฐานสูตร นะ สติปัฏฐานสูตร ความ กายเวทนาจิตธรรมเจตนา รูปนามเป็นความว่าง ตรงนี้จิตจะเดินมรรคจะละ กิเลส จะละกิเลสแต่ถ้าเราปฏิบัติ เจริญใน ระลึกถึงว่าโพธิสัตว์ เป็นความว่างอยู่ แต่ว่าในความว่างนั้น ในส่วนอีกส่วนหนึ่งจะมีความกรุณาด้วย จะสงสารสัตว์ จะเมตตาสัตว์จะขยายไปอันนั้นคือว่า จะต้องทำบารมีออกไปทางกว้างก่อน นะช่วยเหลือคนดำเนินไปอย่างนี้แล้วก่อน นะแล้วก็ภาวนามีความรู้ไปด้วย นะ แล้วก็จิตก็ช่วยเหลือคนไปด้วยก็จะดำเนินไปในทางนั้น ทางนั้นก็จะเป็นทาง ที่จะสร้างบารมี ตามพระโพธิสัตว์เราจะเป็นพระโพธิสัตว์บารมี แต่ถ้าเดินสติปัฏฐานสูตรนี้ จะพ้นทุกข์แล้ว ถ้าถึงเราจะเจริญมาสองอย่างก็ถึงเวลาเราจะเลือกมันก็จะต้อง ไปอย่างใดอย่างหนึ่งละ
อาจารย์ครับ ขอส่งด้านในนิดหน่อยครับ ถามว่าใช้ปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิ
ผสมกันก็ได้มันก็เป็นวิธีที่จะสงบ แต่ว่า ถ้าจะให้เกิดมรรคผลรวมมันไม่ได้ นะถึงเวลานั้นมันต้องตัดสินใจ ว่าเราจะ พ้นทุกข์อย่างเงี้ยนะเราก็ต้องละในสิ่งที่เราปรารถนา
ความทุกข์หมายถึงว่านิพพานนะครับ
ก็หมายถึงว่าก็ตัดนิพพาน นะแต่ถ้าเราปฏิบัติทั้งสองอย่างเนี่ยได้ในเบื้องต้นก็ได้
ถามว่า อยากเจริญสติปัฏฐานสี่แต่ยังมีปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ทำได้ ทำได้
Can do it as well.
ถามนิดนึงครับ รู้สึกว่า สมมติโยม ที่นี่ส่วนอบรมโยมเยอะใช่ไหมครับ สมมติโยม ไม่เคยฝึก สติมากนะครับ แล้วก็กำลังฝึกนึกถึง พระโพธิสัตว์แล้วก็ทำตอนพูดถึงทำโพธิสัตว์บริกรรมนะครับ รู้สึกว่าสติจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ถ้าไม่มีสติจะได้นึกถึง พระโพธิสัตว์เป็นสม่ำเสมอได้ยังไงครับ รู้สึกว่าต้องฝึกสติยังไงเริ่มต้นนะครับ
ก็คือมันได้มาสติมันก็ อาจจะมีในช่วงที่บริกรรมภาวนาไง นะแต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะสติไม่อยู่ มันก็จะเป็นขั้นต้นเบื้องแรก นะเบื้องแรกอย่างเงี้ย ถ้าบริกรรมภาวนาก็มีสติเวลาหยุดแล้วจิตก็ฟุ้งซ่านไปทางอื่นคือมันก็ต้องฝึกสติไปทุกอิริยาบถ มันก็จะเป็นสติปัฏฐาน
สร้างศรัทธา
นั้นสร้างศรัทธาความเชื่อ แล้วก็บริกรรมก็ต้องบริกรรมมากๆตลอดเดินยืนนั่งนอน ใช่ไหมเพื่อให้สติอยู่นั่นเอง
เวลาสอนโยมจะสอนว่า เห็นว่านอกจากเวลา ปฏิบัติภาวนาพยายามระลึกถึงพระโพธิสัตว์ด้วยเราเห็นทุกคนเป็นโพธิสัตว์ด้วย เราเห็นเรายังอยู่ แบบที่เราอยู่ในสุขวัฏ พยายามให้ระลึกถึงพระโพธิสัตว์ตลอด ผมคิดว่าถ้าเป็นโยมมันจะลำบาก ทำอะไรแบบ
ได้ไม่ได้
ระลึกถึงความว่างด้วยคือความคิดของเราอะไรทุกอย่างเป็นความว่าง แล้วถ้าคนอื่นเขาเป็นพระโพธิสัตว์เราจะไม่โกรธเขา เราจะเห็นทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์
คือเมตตา คือเจริญเมตตาตัวเราเอง นะแล้วก็เมตตา กับคนที่เรารัก เรารักก็คือพระโพธิสัตว์ แล้วก็เมตตากับคนที่เป็นกลางๆเมตตากับคนที่เราไม่ชอบให้เสมอกัน คราวนี้เราก็ คิดว่า คนที่เราไม่ชอบนั้นก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ คนเป็นกลางๆก็คือพระโพธิสัตว์ คนที่เรารักกับพระโพธิสัตว์เราเองก็โพธิสัตว์คือให้มันเท่ากันไป เจริญเมตตานั่นเอง ไม่ให้เราเกิดความโกรธ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้หรอก นะมันก็มีตัวเราขึ้นมาตัวเขาขึ้นมา มันก็โกรธขึ้นมา ถ้าเราระลึกได้อย่างนั้นกับจิตของเรานะก็คือ มีบารมีมากแล้ว มีเมตตามากแล้วก็ทำได้ ถ้ายังไม่ได้คือฝึก แต่ก็ฝึกอย่างนั้นแหละฝึก เจริญเมื่อเรามีกำลังดีๆก็ จะมองเห็นได้บางครั้ง คนที่เรา โกรธเกลียดก็ไม่มีมีแต่ความว่าง นะคนที่รักก็ไม่มีมีแต่ความว่าง คนที่เป็นกลางๆก็ไม่มีหมดเป็นทุกอย่างเป็นความว่างหมด บางครั้งเราจะเห็นอย่างนั้นใจก็สบาย ได้
ความว่า วิธีที่จะปฏิบัติสติปัฏฐานกับพระโพธิสัตว์ด้วยคือ เราจะปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เราจะ เห็นความว่างชัด แล้วเราจะใช้ ความรู้นี้เพราะว่าจะปฏิบัติระลึกถึงพระโพธิสัตว์
ได้นะเมื่อเราเห็นความว่างเห็นกาย มันจะเหมือนกันนั่นแหละถ้าเราเห็นรูปกายนี่ไม่มีตัวตน นั่นในสติปัฏฐานสูตรรูปกายนี่ไม่มีตัวตน นะในพระพุทธเจ้าในพระโพธิสัตว์ก็เป็นความว่างอยู่แล้วเราก็จะเห็น จิตของพระพุทธเจ้าโอ้เป็นอย่างนี้เอง ที่พระองค์สอนว่ารูปนี้เป็นความว่าง นามเป็นความว่าง นะในพระโพธิสัตว์ก็สอนความว่าง เราเมื่อเราเห็นความว่างเราก็เข้าใจในคำสอนท่าน ว่าโอ้มันเป็นความว่างอย่างนี้ ก็ยิ่งเห็นพระพุทธเจ้าชัดเห็นพระโพธิสัตว์ชัด อย่างเดียวกันคือจุดประสงค์ ก็เพื่อ ให้จิตของเราปล่อยวางในรูปนามทั้งหมด ให้จิตของเราไม่ยึดถืออะไร ทั้งหมดเลยในจิตของเราก็จะมีเป็นความว่าง วัตถุประสงค์ก็เป็นอย่างนั้น เพราะจิตของพระพุทธเจ้าก็คือความว่างนั่นเอง พระบริสุทธิ์ที่คุณว่าง พระปัญญาที่คุณรู้แล้วไม่ยึดถืออะไรก็เกิดความว่างขึ้น พระกรุณาธิคุณนั้นก็บริสุทธิ์ นะ ของพระพุทธเจ้า ของพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้วนั่น นะแล้วก็ คิดว่าเป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้าใช่ไหมว่างหมด เมื่อเราบริกรรมภาวนา นะ ถึงพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์เนี่ย ก็คือให้เรามีสติอยู่นั่นเอง มีสติอยู่ แล้วก็จะได้พิจารณา นะให้เห็นความว่างที่แท้จริง นะเห็นความว่างที่แท้จริง ไม่ยึดไม่ถืออะไร อย่างนี้ถึงความว่างอันดับแรกคือ บริกรรมภาวนาก่อน นะคิดถึงความว่างความว่างพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์เป็นความว่าง นะบริกรรมภาวนาเรื่อย นะแต่ว่าใจของเรายังไม่ว่างหรอกเราระลึกไปก่อน ต่อมาเราก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เข้าใจ เราก็มีเมตตามากขึ้น ไม่มีเราไม่มีเขาเสมอกัน ใจของเราก็กว้างขวางออกไปมันก็ว่างขึ้นละความยึดถือมันก็ว่างขึ้น เราก็เห็น ความว่างเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระโพธิสัตว์ เมื่อเห็นความว่างแล้วถึงความว่างแล้วก็พ้นจากสมมติแหละ นะพ้นจากสมมติ นะทุกอย่างเป็นสมมติหมดเลยนะ พ้นจากสมมติหมดแล้วพระโพธิสัตว์เราก็ มีชื่อที่สมมติจริงๆก็จิตของท่านที่บริสุทธิ์ที่ว่าง นะพระพุทธเจ้าจิตท่านที่ว่าง นะถ้าจิตของเราว่างก็ถึงเห็นท่าน เห็นท่านเห็นความว่างได้เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระโพธิสัตว์นั่นแหละ นะเอา ให้ถามมันก็ได้เนาะ
If you have any more questions. ที่เคยอ่าน หนังสือที่เกี่ยวกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาจะใช้คำว่าผู้รู้ ความรู้ผู้รู้ ขออาจารย์อธิบายความหมายนั้น
ผู้รู้ก็มันก็ว่าจิตเนี่ย จิตนี้รับรู้อารมณ์ นะตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ส่งเข้าไปจิตรับรู้ได้เป็นอะไร เมื่อจิตรู้แล้ว ถ้าจิตไม่มีปัญญาก็จะเป็นผู้ที่หลง ก็คืออวิชชา อวิชชาเกิดขึ้น ก็อบรมจิตมันก็เป็นทุกข์ ผู้รู้ก็คือวิชา นะผู้รู้นี้ก็คือวิชา นะก็เกิดผู้รู้ขึ้นมา ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วผู้รู้ที่รู้นี้ เราก็มายึดเอามาเป็นเราด้วย วางด้วยวางผู้รู้ไปด้วย นะนี่ก็เกิดผู้รู้ขึ้นมาให้สร้างตัวผู้รู้นี้ขึ้น นะบ่อยๆสร้างผู้รู้ขึ้นบ่อยๆ
ก็ลงเสร็จ
เรียกว่า ผู้รู้ก็คือตัวปัญญานั่นเองแหละ นะปัญญา นะรู้รอบนะ มีความรู้แล้วก็รู้รอบรอบรู้ขึ้นมาหมด นะก็เรียกว่าเป็นตัวปัญญา นะตัวปัญญานั่นเองที่จะรู้ ในจิตใจเกิดความรู้ขึ้นมาเป็นวิชา นะเป็นแสงสว่างเป็นญาณตัวนี้ขึ้นมานะรู้แล้วจะได้ละกิเลส นะละกิเลสแล้วตัวรู้นี้ก็วางไปด้วย นะจิตก็ว่างขึ้นมา ถ้ายึดในความรู้อยู่ยังว่างไม่หมดต้องปล่อยวางความรู้ด้วย มันยกตัวอย่างง่ายๆเราเมื่อก่อนเราไม่ได้ศึกษาในพระพุทธศาสนาทุกองค์อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จักเรื่องศีลสมาธิปัญญาเรื่องปฏิบัติ นะเรื่องการสร้างบารมีเรื่องมรรคผลนิพพานเราไม่รู้จัก ต่อมาเรามีความรู้ขึ้นมาแล้ว มีความรู้ในสมมติสัญญารู้การปฏิบัติ ใช่ไหมเรามีความรู้ เมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ย ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นผู้หลง นะคือยึดถือในความรู้นั่นแหละ จะเป็นผู้หลง แต่เมื่อเรารู้แล้วรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ยึดถือเอาความรู้เป็นเราอีกวางไว้ ปล่อยให้เป็นอนัตตาไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีความรู้ของเราไม่มีความรู้ของเขา ก็ว่าง อันนี้คือเบื้องต้นที่เห็น
อืม
มันเป็นปัญหาว่าผู้ที่ มีความรู้มากเรียนมากศึกษามากทางโลกก็ดี ทางธรรมก็ดีทางการปฏิบัติก็ดี ถ้าไปยึดถือความรู้นั่นก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอีก นะมีตัวตนขึ้นอีกก็ต้องพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความว่างไป หลวงพ่อชามีครั้งหนึ่งท่านก็สอนเหมือนกัน สอนว่า คนภาคอีสานเนี่ย เขาไปในเมือง นะเขาจะพูดว่าเขาไปในเมือง ภาษา นะ ความหมายก็คือว่าเขาก็ไปในเมืองนั่นแหละ เข้าใจไหมถ้าเกิดเขาจะไปซื้อเกียร์เขาก็ไปซื้อเกลือมานั่นแหละ คือเป็นสิ่งสมมติเท่านั้นเอง คนภาคนี้ไปทางนู้นก็จะพูดไปชัดนะ เป็นทิฏฐิมานะก็ได้เนี่ยไปยึดถือ นะไปเกิดความยึดความถือขึ้นมายิ่งเราเป็นชาว ต่างประเทศมีการศึกษามากใช่ไหม ไปอยู่กับสังคมอีกสังคมหนึ่ง มีการศึกษาน้อยทำไม่เจริญอาจจะมีความคิด ต่างๆมากมาย เราก็ให้วางสิ่งเหล่านี้ให้หมด วางความรู้วางความคิด วางความฉลาดให้หมดเลย นะเอาไปไว้นอกวัดนู่นแหละ วางในวัดไม่มีอะไรนะเหมือนกันเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คงจะได้ธรรมะคงจะเข้าใจ นะเป็นธรรมะปฏิสันถาน ต้อนรับกันมาเยี่ยมเยือน นะ ของเราเป็นโอกาสมา ในศึกษาปฏิบัติในสนทนาธรรม มาแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็น ความคิด ในแนวปฏิบัติเพื่อที่จะได้นำไป ศึกษาค้นคว้าปฏิบัติ แล้วก็สอน ให้ ประชาชนทั้งหลายเขามีความว่างเกิดขึ้นนั่นแหละ ทั้งใจเราด้วยสอนเราด้วยสอนคนอื่นด้วย นะก็เป็นแนวทางปฏิบัติ ที่ผู้ที่ ต้องการความว่าง นะที่สนใจเข้ามาก็ให้ตั้งใจก็แล้วขอให้สำเร็จ ดังที่ปรารถนาทุกประการนะ
ภิกษุณีหวังว่าที่ ธรรมะที่รับที่นี่จะได้ ให้คนอื่นด้วยถ้าเป็นคนเดียวมีประโยชน์ก็ ไม่มากถ้าหลายๆคน ดี
ได้ ช่วยกันทำงานในพุทธศาสนา บางทีความคิดเนี่ย ทางฝ่ายมหายานก็จะคิดว่า ฝ่ายเถรวาทนั้นก็โอ้ไปเฉพาะตัวเองเล็กๆฝ่ายมหายานนี้ปรารถนากว้าง จริงแท้ที่จริงแล้วปรารถนา สร้างบารมีมากๆแต่ว่า ผู้ที่สำเร็จก็ไม่ได้ทุกคน นะผู้ที่ละความปรารถนาก็มี ผู้ที่จะเปลี่ยนใจมาเป็นสาวกก็มีเพราะฉะนั้นทุกคนปรารถนายังไงตั้งใจยังไงก็ดีหมดละ ดีหมดละเป็นไปเพื่อ ถึงพระนิพพานเหมือนกันนั่นแหละ เตรียมธูปเทียนถวายองค์อะไรละมาอย่างเนาะ ดูดิ ดูธูปเทียนมาถวายแล้วเดี๋ยวฝากไปเลยกลับ แล้วจะมีแผ่น
เขามีรูปนี้บอกครับรูปไหนครับให้อาจารย์ให้องค์มาดูรูปไหนครับ
เอารูปนี้ก็ได้
ครับ แล้วก็รูปที่ครบใช่ไหมตอนนี้ไม่แน่ใจ
เอารูปนั้นไปด้วยก็ได้
ยังมีไหมครับ
มีหนึ่งดูดิ
มี
รูปนั้นไปด้วย ไปท่านบอกบารมีเห็นบารมีมากนะ บารมีของพระโพธิสัตว์มาก บอกว่าอาจารย์ คิดถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นะก่อนที่พระองค์จะเป็น พระพุทธเจ้านั้นพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ก่อน สร้างบารมี มาก มีพระมหากรุณาธิคุณมาก นะ จนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าไปแล้ว นะ แล้วก็มีพระบริสุทธิ์คุณปัญญาคุณพระพุทธเจ้าปัจจุบันนี้องค์ก็เป็นพระบริษัท สร้างมีจนเป็นพระเจ้าในปัจจุบันพระมหาโพธิสัตว์ อารวกิจในสวนนี้ ก็สร้างบารมีมหากรุณาธิคุณมากทีเดียว ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ตั้งจิตอย่างนั้น นะแล้วก็ตั้งอย่างนั้นก็เลยมีแสงมาอย่างนั้น ให้เป็นดวงกลมก่อน
ท่านอาจารย์กำลังจะสรุปครับ
แสง มันเย็นสบายดีเนาะ เย็นสบายดีนะมีหิมะ ไม่ร้อนไม่ร้อน
เพราะว่าองค์ลามาทำอะไรครับองค์อธิษฐานบารมีใช่ไหม
ที่ถามบารมีว่าจะ รอพระวรุกิจเทศวน
ครับ
นะรูปหน้าตัก50 นิ้ว
ครับ
ที่วิหาร
ท่านอาจารย์ครับ ในรูปอวโลกิเตศมันจะมีที่วางของไหมครับจะมีที่เก็บที่ พระคาถาอะไรจะมีที่เก็บไหมครับ
เนาะที่
ตัวนี้คิดอาจจะองค์ลามาจะส่ง อีก
เอาได้ไม่เป็นไรนะมาก็
He does now when he
จะมาตั้งบูชา ได้
does want to send anything back to read right now วันที่31จะกลับเมืองไทยครับ
สำเร็จ สำเร็จกลับมาติดต่อมาด้วยเป็นไงบ้างเนาะ